สวัสดีครับ ผมสมบัติวรรณชลาครับ เจ้าหน้าที่บริษัทของเอกชนครับผม มีหลายอย่างนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือผมใช้อีซูซุมาก่อน แล้วชอบสมรรถนะและความประหยัดน้ำมันด้วย เหตุผลหนึ่งก็คือ 1.9 เนี่ยพอได้ลองเครื่องจากคุณวีรพงษ์แนะนำมา ก็คือให้ไปลองขับรถก็ว่า 1.9 กับ 3.1 ก็ไม่ต่างกันเลย เกี่ยวกับอัตราการเร่งการอะไร ที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันครับ ก็เลยเลือก 1.9 ประทับใจมากครับ <laughs> จริงๆผมก็เช็คมาหลายที่นะ แต่ที่นี่เนี่ยของสยามซิตี้นี่ก็คือให้เยอะมาก คือแนะนำสิ่งดีๆให้เราว่าอันไหนยังไง ผมถึงได้เลือกสยามซิตี้ครับ ขอบคุณคุณวีรพงษ์มากเลย take care ทุกอย่าง ท่านก็แนะนำทุกอย่างเลย อยากได้อะไรท่านก็จัดให้ แล้วก็แนะนำในสิ่งที่ดี แล้วก็ที่สำคัญคือว่าข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับรถท่านก็แนะนำว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะเราก็ห่างหายจากเวอร์ชันใหม่ของอีซูซุนะครับ ผมเป็นลูกค้าเก่าใช้เป็น 10 กว่าปีมาแล้วคันเดิมนะครับ คือข้อมูลต่างๆเนี่ยคุณวีรพงศ์ก็แนะนำเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีของรถของอีซูซุที่เปลี่ยนแปลงขึ้นมาพัฒนาขึ้นมา ให้ผมได้รับรู้เนี่ยถึงได้ตัดสินใจแล้วก็ขอบคุณคุณวีรพงศ์มากครับ ก็นั่นแหละตั้งแต่คุณวีรพงษ์นั่นแหละที่ได้ท่านได้แนะนำแล้วก็ได้ไปลองสัมผัสรถไปหัดขับไปลองขับ ของรุ่นโน้นรุ่นนี้ดูสมรรถนะดูก็คือนี่แหละถึงได้ตัดสินใจที่สยามซิตี้เพราะไปที่อื่นก็ยังเราไม่ได้ลองจุดนี้ ครับก็เลยเลือกที่จะใช้บริการของอีซูซุสยามซิตี้ครับ